นี่ครับ อันนี้ผมจะพามากิน นี่ครับ ข้าวกะเพราไข่เจียว
พี่ศรีบอกว่าผู้บังคับนี้
จานอยู่ที่จานละ 50 บาท
เป็น
นะครับ
ประชาธิปไตย ที่คู่กรณีเขาพูดออกมา
ครับข้าว
และขอให้
กะเพรา
สิทธิ์กับทางคู่กรณีเพราะถือว่ากล้าทำก็ต้องกล้ารับเพื่อเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมฟังเสียงพี่ศรีสุวรรณจรรยานะ
ไข่ เจียว
เมื่อสักครู่
อร่อยครับ
ท่านสารวัตรเจ้าของสำนวนก็ถามว่า
กะเพราอร่อย
ถ้าคู่กรณีมา
กะเพราอร่อยครับไม่เผ็ดมาก
เจรจาชดใช้ชดเชยค่าเสียหายจะยินยอมหรือไม่
กะเพรา
ผมก็ตอบไปว่า
ฉ่ำๆผัดแห้งๆอร่อยครับ
ไม่มีการยินยอมเรื่องนี้โดยเด็ดขาดเมื่อกล้ากระทำกล้าทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นก็ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบตามครรลองของกฎหมายเพื่อจะได้เป็นมาตรฐานเป็นบรรทัดฐานผมคิดว่าสังคมไทยก็คงจะประณามบุคคลประเภทนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้กลุ่มของตนเองเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับเพราะร้องแร่แห่กระเชอมาโดยตลอดว่ารักประชาธิปไตย
กะเพราไข่เจียว
แต่ประชาธิปไตยก็คือการลงไม้ลงมือเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นมุมของทางฝั่งลุงศักดิ์ก็มีปัญหากับทางฝั่งของพี่ศรีสุวรรณนะฮะลุงศักดิ์เองก็แน่นอนครับแกก็บอกว่าที่ความตายของแกเนี่ยบอกตรงหมั่นไส้ที่มีการไปร้อง แล้วก็เหมือนกับไปร้องเลอะเทอะทางพี่ศรีก็บอกว่า แหมมันก็เป็นหลักของประชาธิปไตย
ค่ะ
แกก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องอะไรก็ได้เหมือนกัน ทำไมถึงมาทำแบบนี้มันย้อนแย้งหรือเปล่าแล้วมีการ พูดคุยกับทางลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์เข้าใจหมดนะครับว่าโอเคไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวยังไม่ออกมาเพราะว่าแกก็มองว่าถ้าแกพูดคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่ง และแกก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะการที่แกถ้าพูดอะไรออกไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายเดี๋ยวขอแกไปมอบตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงนี่คือมุมของการพูดคุยลุงศักดิ์ เดี๋ยวฟังลุงศักดิ์พูดนะว่า
นี่ครับ
ผมจะดำเนินคดีทุกคน นี่คือเป็นการว่าคุณศรีสุวรรณนั้นคงจะใหญ่มากหรืออย่างไร อยากให้เขาก่อนที่จะร้องต่อไป เขาจะร้องนักการเมืองร้องเถอะ แต่ขออย่างเดียวให้มองเห็นพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ชุมนุมมาเรียกร้องเขาไม่มีอาวุธ ผมจึงขอเน้น
นะ